Calvin Lo นายหน้าประกันภัยจากฮ่องกงผู้มีความทะเยอทะยานสูงได้พยายามก้าวสู่รายชื่อเศรษฐีพันล้านอย่าง Forbes โดยใช้กลยุทธ์สร้างภาพลักษณ์ให้ดูเป็นผู้มั่งคั่งเหนือความเป็นจริง เขาอ้างว่าเป็นเจ้าของบริษัทนายหน้าประกันชีวิต อาร์ อี Lee International ซึ่งกล่าวอ้างว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมสินทรัพย์มูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ รวมทั้งยังบอกว่าเป็นเจ้าของหุ้นในทีมแข่งรถอย่าง Williams Racing และโรงแรมอย่าง Mandarin Oriental ในไทเป แต่เมื่อ Forbes ได้สืบสวนข้อเท็จจริงกลับพบว่าข้ออ้างหลายอย่างของโลนั้นเป็นเพียงข้ออ้างที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมความน่าเชื่อถือของเขาเอง บริษัทที่เขากล่าวขึ้นไม่ได้มีขนาดใหญ่อย่างที่อ้างและการถือหุ้นใน Williams Racing หรือการเป็นเจ้าของโรงแรมหรูก็ไม่ได้เป็นความเป็นจริง นอกจากนี้หลักฐานจากการตรวจสอบยังพบอีกว่าเขาไม่เคยเรียนจบจากมหาลัย Harvard Business School อย่างที่เขาได้อ้างอิงอีกด้วย โดยโลก็ยังพยายามสร้างภาพว่าเป็นนักสะสมแชมเปญขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเป็นเจ้าของเครื่องบินส่วนตัวรุ่นหรู แต่จากการสืบสวนก็พบว่าหลายข้ออ้างเกี่ยวกับทรัพย์สินของเขาเป็นเรื่องที่เกินความเป็นจริง สร้างขึ้นเพียงเพื่อดึงดูดความสนใจ และเพิ่มความเชื่อถือให้กับตัวเขาเองในวงการธุรกิจ บทเรียนสำคัญของกรณีโลก็คือความโปร่งใสและความซื่อสัตย์ในธุรกิจนั้นมีค่าเหนือการเสแสร้งการสร้างชื่อเสียงด้วยข้อมูลเท็จอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ในระยะสั้นแต่ในระยะยาวกลับส่งผลเสียอย่างหนัก การมีสินทรัพย์และผลงานที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจยั่งยืนได้ ไม่ใช่เพียงภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อลวงโลก เรื่องราวของ Calvin Lo นั้นเปรียบเสมือนกับดักแห่งความร่ำรวยที่เขาตกลงไปเอง หลักคำสอนหนึ่งที่ควรจดจำก็คือความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือคือมูลค่าที่แท้จริงของชีวิตธุรกิจ การเสแสร้งเพื่อความสำเร็จเป็นหนทางระยะสั้นนะอาจจะทำให้เกิดผลเสียที่ยากจะแก้ไข สิ่งสำคัญก็คือการสร้างมูลค่าที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงเพื่อการอวดอ้างเท่านั้น สุดท้ายแล้วกรณีของ Calvin Lo ทำให้เราเห็นว่าการสร้างภาพลวงไม่สามารถแทนที่ความจริงใจและคุณค่าที่แท้จริงได้ และมันยังคงทำลายชื่อเสียงเขาพยายามสร้างขึ้นมา และความเชื่อถือที่แท้จริงในวงการธุรกิจไม่ได้มาจากการเสแสร้ง แต่มาจากการทำงานที่โปร่งใสและยั่งยืน บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา